สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ พามากินขนมจีนครับ กับโจ๊ก ร้านปวิครับ อาหารราคาถูกครับนี่ก็ขนมจีน น้ำแกงไตปลาครับราคาก็บ่แพงครับพี่น้องถูกๆยี่สิบห้าบาทเองครับ ยี่สิบห้าบาทมีผักกินแบบหลายๆเลยครับพี่น้องนี่ ผักกินกับ นี่ครับ กินได้บ่อั้นเลยผักนี่ครับพี่น้อง ชมภาพบรรยากาศ ธรรมชาติดีครับพี่น้อง นี่แหละ ร้านนี้ก็นี่ครับมีโจ๊กมีข้าวต้มนำนี่โจ๊ก นี่ก็ยี่สิบห้าบาทครับใส่ไข่ครับพี่น้อง เป็นโจ๊กหมูครับพี่น้อง นี่ครับ ไข่ลวก นี่ นี่นะครับ ร้านก็เปิดขายคุมื้อเลยครับพี่น้อง อยู่แถวสาคูครับสาคู สาคูไอ้เมืองภูเก็ตครับพี่น้อง ตำบลสาคูอำเภอถลางครับ นี่แหละ โจ๊กร้อนๆครับยามมื้อเช้า กินนำกันนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจนำแน่ นี่แหละ ครับร้านก็เปิดประมาณหกโมงเช้าเด้อครับเด้อหกโมงเช้า ถึงประมาณแปดโมง แปดโมงเก้าโมงเนี่ยครับ เก้าโมงแต่ว่าโจ๊กเรานี่สิเบิดประมาณ เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งครับ เจ็ดโมงครึ่ง ก็เบิดแล้วครับพี่น้อง ขายดีครับพี่น้อง นี่แหละ ผักกินกับขนมจีนเราก็สิมีผักไอ้พื้นเมืองทางภาคใต้นะครับพี่น้อง หลากหลาย ผักก็ตามฤดูกาลเด้อครับพี่น้อง แต่ส่วนมากเขาก็ปลูกไว้ แล้วก็ เกษตรกรก็สิปลูกแล้วก็เอามาขายนะครับพี่น้อง ส่วนมากเป็นผักพื้นเมืองของทางใต้เลย นี่นะครับ ผักแบบกินได้บ่อั้นเลยพี่น้องผักนี่ นี่นะ แซ่บๆครับอ่าน้ำยาขนมจีนก็สิมีอยู่สอง สองน้ำนะครับพี่น้องเด้อ มีน้ำแกงไตปลากับน้ำแกงกะทิ น้ำแกงกะทิใต้ ที่ว่าแบบเหลืองๆนะครับพี่น้องที่ว่าเขาใส่ขมิ้นนำนะ แซ่บคือกันครับพี่น้อง มีสองน้ำยาให้เลือก หรือเราสิเอาผสมกันก็ได้แล้วแต่เราสิสั่งเลย บรรยากาศของร้านก็เป็นกันเองครับเจ้าของร้าน นี่นะ คือกับแบบกินอยู่บ้านกินอยู่เรือนเจ้าของเองนะครับพี่น้อง นี่นะ นั่งแบบชิลๆเลย นี่นะครับ อ่าร้านก็สิอยู่ติดกับเซเว่นนะครับเซเว่นสาคู เซเว่นอีเลฟเว่นสาคู ทางไปไอ้ หาดในทอนครับพี่น้อง ห่างจากสนามบินก็ประมาณ สามกิโลครับพี่น้อง สามกิโล นี่นะ ถ้ามาช้าเนี่ยก็ สิบ่ทันนะครับพี่น้องต้องมาแต่เช้าแหน่เด้ออย่าเกินเจ็ดโมงนะพี่น้อง ของสิหลาย มาเช้าๆก็สิได้ใส่บาตรนำครับพี่น้องมีพระมา บิณฑบาตอยู่เราก็ทำบุญตักบาตร นำนะ แต่ว่าคันเลยเจ็ดโมงครึ่งพระก็บ่ เพิ่นก็ไปแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่นมา เดินบิณฑบาตผ่านซื่อๆนะ นี่แหละพี่น้อง ครับก็ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้ผมนำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยพี่น้อง ครับ